ลาบเหนียว
สบายด
สบายดี
พี่น้องเบิดสุขุสุขคนพี่น้อง ครับผมพร้อมกับ น้องเคยเป็นอีกพี่น้องซ่อง บ่าวพรพ่อกระเทิด
มาพี่น้อง
เอาหวัดดีเพิ่นแน่ที่
สวัสดีพี่น้อง ฝากซ่องในเด้อพี่น้องซ่องบ่าวพรพ่อกระเทิน มื้อนี้มากินข้าวกับลุงจอยมื้อนี้ไล่ลาบป้าพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้
แซ่บนำกันพี่น้อง ลาบป้ามันพี่น้องลาบป้าเขาเอิ้นว่าหยังเกาะ
โอ้โอ้
ปลาต้องบ้านเฮาเขาเอิ้นทางนี้เขาเอิ้นป้าหยังเกาะ ภาษาไทยเขาเอิ้นปลาก้าย
เออก็ต้องกาย
ปลาต้องก้าย โอ้ยเว้าง่ายๆภาษาอีสานปลาต้องนั่นแหละพี่น้อง
มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้ นี่มะม่วงจะมีพี่น้อง บ่แล้วพี่น้องแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้
มาพี่น้อง
ลาบเหนียว
ผักกะหลายอยู่พี่น้อง พี่น้องแซ่บ ผัดพริกนะ มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงเด้อมื้อนี้เด้อ
มาพี่น้อง กินข้าวกัน
เฮ็ดงานนำกันพี่น้อง อยู่กับน้องเคยอยู่บนเดียวกันพี่น้อง
ไปใส่หม้องมาพี่น้อง เห็นลุงจอยว่าอยากละประสันก็เลยเอามาสู่ ลุงจอยกินพี่น้อง ปลาตองตัวบักใหญ่หนึ่งสองสามตัว มาพี่น้อง แซ่บๆแล้ว แซ่บๆเหมือนกันมื้อนี้พี่น้อง ลาบปลาตองแล้วก็ต้มโอ้พี่น้องต้มใส่หมูแดงบ่ได้พี่น้อง นัวคักปานหยังมื้อนี้ มากินกับลุงจอยมื้อนี้ ลูกโดดก็มีพี่น้อง
จอยบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย กินบาปสามบาปสี่คือเก่า นะพี่น้องกินข้าวซุ่มญาติพี่น้องมื้อนี้พี่น้อง แซ่บๆนำกันมาหลายผู้หลายคนพี่น้องมา
ลาบเหนียวพี่น้อง ด้วยเลย
ได้ของดีก็มาสู่กันกินพี่น้อง
ลาบก็มีทั้งซุกแล้วก็ขัวเด้อพี่น้อง
มีสุกและดิบน้ำพี่น้อง ตัวดิบก็มีตัวสุกก็มีพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันมื้อนี้ ผักก็หลายอยู่พี่น้อง เอาบวง สูตรเด็ดพี่น้องกินกับลาบปลาพี่น้องตัวนี้เข้ากันอำลำเลยพี่น้อง ตัวนี้กินกับลาบปลาเด้อพี่น้อง กินกับดิบ ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับปจอนี่โอ้เข้ากัน กับลาบปลา
ต้มมันจะบาด
นี่พี่น้องอำลำเลยคุยกับดิบมะม่วงกับลาบปลาเข้ากันอำลำเลยพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง
โอ้ไข่ปลา โอ้ปลานี่ไข่อีหลีพี่น้อง
ต้องแซ่บแล้วมันมีลาบปลา
ปลาตองไข่อีหลีพี่น้อง ตัวน้อยๆแต่ว่าไข่
ปลามันสด กินข้าวซุ่มมื้อนี้พี่น้องแซ่บ
มามาพี่น้อง อยู่กันหมดอันนี้เฮ็ดงานบนเดียวกันพี่น้อง โอเคเดียวกันพี่น้อง ตัวนี้ของแก้มบ่จอยพี่น้อง แต่ว่ากินบ่หลายดอกพี่น้องกินเรื่อยๆ จักสิเว้าแนวใดพี่น้อง มะม่วงกับกินกับลาบปลานี่มันเข้ากันดีๆพี่น้อง มันสิเปรี้ยวๆแล้วก็ ตัดข้าวได้พี่น้อง มะม่วงรสเปรี้ยว กินกับลาบปลาดิบพี่น้องเข้ากันเลย
ไอ้เบิ่งมาพรสิเลาะเบิ่ง มันเข้าบ่พี่น้อง
แซ่บอีหลีนั่นแหละ ใจ
ไล่อยู่เลยพี่น้อง มันพี่เบิ่ง คักคักเขาท่า
เปิดเยี่ยมขึ้น พังอยู่ดีๆแล้วแล่ลงเงียบ เดี๋ยวมันคือใส่อัตโนมัติบ่ ว่า อยากใส่ราคา 3-4 หมื่นถึงว่าเลย ราคาถูกหลายพอพี่น้องเฮ้ย มันบ่ดี <laughs> กล่องบ่ซัด หาเสากินคำไปใส่ราคา 3-4 หมื่นมันบ่รู้ น้องพี่น้อง พี่น้องมาแซ่บอีหลีพี่น้อง บ่ได้ทายเป็นโต้ให้มึงเนาะพี่น้องเนาะ ลาบแล้วจัง <laughs> ตอนนี้บ่ได้ทายให้มึงพี่น้อง ถึงได้ก็ขอโทษขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง รีบเบิดก่อนตัวชุก ขึ้นเนี่ยคักเอ้ยพี่น้องม่วง
อ่ะบ่าวพรก็ยิ้มเลยพี่น้อง ให้ลุงจอยเพิ่นกินเด้อบัดนี้ อ่ะพี่น้องบ่าวพรก็อิ่มแล้วบัดนี้ ให้ลุงจอยเพิ่นกินซะ เพิ่นยังบ่ทันอิ่มเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิ บ่าวพรก็สิลาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวกับลุงจอยก็โอ้แซ่บอีหลีพี่น้องมื้อนี้ กินนำกันหลายคนเนาะพี่น้อง กินลาบปลาแล้วก็ต้มโอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง ฮะ บ่าวพรก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องสบายดี อิ่มแล้วบ่าวพร
มามาพี่น้องมา เดี๋ยวจะ บ่าวจอยชาแนลMO พี่น้อง แซ่บเหมือนกันมือเหลือผู้เดียวพี่น้อง ยังบ่อิ่มอยู่พี่น้อง ลาบปลา โอ้บ่เว้าจะว่าจักปีแหละแต่ว่าแต่ได้เมียมานี่ก็ กำลังไล่กินปลาลาบปลาตองพี่น้อง นี่แหละสูตรเด็ดกับพี่น้องตัวนี้ มักแห้งเลย ลาบปลากับมะม่วง ดิบๆพี่น้อง ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อสูตรเด็ด แซ่บเลย กันบอกไปกันเดี๋ยวพี่น้องบ่เชื่อลองมึงก็ได้พี่น้องว่ามันสิแซ่บเลย นี่ลองมึง บักม่วง เปรี้ยวๆกับลาบปลาดิบๆพี่น้องลองมึงลาบปลายังกระยางกันได้บักม่วงกินกับนี่สุดยอดเลยพี่น้อง เบิดถ้วยเลยพี่น้องเลย แซ่บอีหลีพี่น้อง นะพี่น้องอิ่มแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สิ่งใดผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเมื่อสู่สุคนพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้องมื้อนี้ บ่าวจอยขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้องสบายดี